ผ่านคืนวันที่เหมือนดังความฝันเพราะฉันมีเธอ
เห็นไหม ชิม พอดีว่าเราจะนะมาให้ดูอะไรนะ นี่คือ องุ่นและมะเฟืองนะ ใช่ฉันต้องไว้ใช่ไหม ไว้ไปก่อนนี่เรียกว่ามะเฟืองนะ มะเฟือง
ไม่ใช่มะเฟือง
อะไร
พุทรา
พุทรานี่เรียกว่าพุทรานะ พุทรา หักอ่ะ ให้ดู องุ่น อาบน้ำอยู่ เดี๋ยวน้องมาแต่มันค่อนข้างดี ไม่มีอะไรมา หิวยำ แม่ชอบแหนมไหมนะ ดูปลาหมึกไหมดูปลาหมึกที่ใช้นี่ไหม เคยเห็นนี่ไหม ปลาหมึกที่ใช้ ลวกก๋วยเตี๋ยวอะแม่เราซื้อมาแบบตัวใหญ่นะ ให้ดูไหม อันนี้หมูหมักหมูนะแม่จะผัดกะเพรา ปลาหมึกไหม ปลาหมึกที่มันอยู่ในขวดโหลอะ เห็นไหมปลาหมึกที่เป็นปลาหมึกใช้ย่างอะ อยากรู้ราคาไหมล่ะ จะไว้ผมแหละ ไม่รับตัวเองได้ไหม คืออะไรรับตัวเองได้ จริงอ๋อคนอ้วนใช่ปะ ดูตัวไม่ใหญ่นะตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก เพราะว่า บอกว่าตัวใหญ่มากอ๋อลดน้ำหนักลงนะ กำลังลดน้ำหนักลงอยู่ เรียกว่า เราไม่ชอบใส่เสื้อในอยู่บ้านเพราะเราต้องอาบน้ำบ่อยๆช่วงเดือนเราจะ จริง ลดน้ำหนักอยู่นะดูตัวเองอยู่ช่วงนี้ อ๋อถ้าอ้วนมากก็จะนวดหลังคอใช่ปะ ล้างมือก่อน